สงกรานต์ปีนี้จัดงานอลังการอลังการต้องที่เมืองกาญจน์เท่านั้นกับงานสงกรานต์ Festival สองพันยี่สิบสี่ at กาญจนบุรีชวนทุกคนมาชมการแสดงวัฒนธรรมของผู้สูงอายุในจังหวัดกาญจนบุรี การแสดงรำวงย้อนยุคสืบสานประเพณีสงกรานต์การประกวดการแต่งกายแบบไทยในธีมสงกรานต์การสาธิตการละเล่นพื้นบ้าน กิจกรรมศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย กิจกรรมการสาธิตการทำดินสอพอง กิจกรรมสรงน้ำพระประจำวันเกิด มาถ่ายรูปกับจุดถ่ายรูปแลนด์มาร์คที่สวยงาม และงานนี้พร้อมเต็มอิ่มไปกับมหกรรมอาหารจากร้านค้าร้านจำหน่ายสินค้าพื้นถิ่น และโซนตลาดย้อนยุคไทย สนุกกับกิจกรรมแลกเงินโบราณ เพื่อซื้อของและอาหารที่มาเสิร์ฟความอร่อยให้คุณแบบเต็มที่ สนุกไปกับไฮไลท์การเล่นน้ำ สาดน้ำ ประกอบแสง สี เสียงดนตรี โยกไปในจังหวะของเสียงดนตรี อี ดี เอ็ม แถมงานนี้ยังยกขบวนฟรี concert จากศิลปินชื่อดังยอดฮิตขวัญใจทุกวัย มาแบบจัดเต็มทั้ง สาม วัน สิบสาม เมษายน พบกับวง Paper Plane The Toys สิบสี่ เมษายน พบกับ Boy Peacemaker เอ็ม พี แอนด์ เจ อาร์ Bubblegum Naughty วันที่ สิบห้า เมษายน พบกับ Sprite ไอ เอช Don Kid และหนุ่มกะลา มาร่วมสนุกสุดเหวี่ยงไปกับกิจกรรมมากมายแบบเต็มพิกัด สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนี้ ตั้งแต่ ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืน ณ บริเวณเกาะรัตนการ ตำบลบ้านเหนือ อำเภอเมือง กาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี จัดงานโดย จังหวัดกาญจนบุรี องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี เทศบาลเมืองกาญจนบุรี และเทศบาลเมืองปากแพรก